สวัสดีครับพี่น้อง บ่าย 3 ครับมื้อนี้ เราจะมาเฮ็ดงานลวดนะครับผม งานลวดคือบ่วงลวดนะครับผม สิมาใส่มื้อนี้ครับ หมายนี่ครับผม นี่ครับ หนูท้องขาวหลายนะครับ ใส่งานกลับบ่ถืก ใส่งาน สิมาใส่ลวดครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับมื้อนี้ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ ลวด มาเบิ่งนำกันนะครับพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ครับ ขอกำลังแรงใจนะครับผมพี่น้อง ใส่แต่บ่าย 3 แล้วนะครับผม เพราะว่าสอดเสียบไว้ เพราะมันต้องใส่หลายนะครับเนาะ อาจจะเสียบบ่ทันนะครับเนาะ ก็เลยต้องใส่บ่วงลวดครับพี่น้อง นะครับผม นี่ครับผม <laughs> คนล่าหนูมาใส่บ่วงลวดใส่กันได้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ มอไซค์สีแดงครับ <laughs> เพื่อนกู้ชีพนะครับผม <laughs> นะครับผม นี่บ่าย 3 ครับพี่น้อง มาใส่ มาเสียบนำกันครับ ผู้ใดมักเสียบก็มาครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ ไปตีหนูบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย นะครับ ในตัวเดียว ไปลงคลิปไปเบิ่งนะครับเนาะ มันคนตีหลายแล้วก็อีกอย่างหนูบ่มีครับผม นะครับ ญาติเขา มันไปญาติกันบ่ได้ ก็เลยปล่อยเขาตีเอาซ้ำครับผม ก็เลยถ่ายคลิปซื่อๆนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวติดตามรับชมนะครับเด้อพี่น้อง มื้อนี้ เป็นกำลังใจคนล่าหนูนะครับผม ใส่บ่วงครับพี่น้อง เดี๋ยวยาวครับ สอดเสียบฝากกลับบ้าน <laughs> โอเคครับผม ติดตามไปได้ครับเด้อ ยาวไปครับพี่น้อง เนาะ ใส่ไว้แล้วเลยครับ ถืกแล้วครับเนี่ย พี่น้อง โอ้ย พี่ เห็นป่ะพี่น้อง นะ ขออนุญาต ขออนุญาตเก็บหนูได้พี่น้องได้ ตัดกิน มันยังมันตายครับ ขออนุญาตครับ กลับไปแล้ว ใส่บ่วงแล้วพี่น้อง ถืกแล้วครับเนี่ย นี่ครับ ตัวลำงามหนูผู้ ตัวงามเลยครับ เห็นจังหัววันเลยพี่น้อง ใส่ใบ มื้อเช้าใส่ใบได้ครับ มันก็เลยมาถืกครับพี่น้อง บ่ ตัวงามเลยครับ มาพี่น้อง ติดตามไปนะครับ ขออนุญาตใส่บ่วงครับ ยังมาแล้ว ยังอีกหลายอยู่ มื้อนี้เอามา 50 หลังครับพี่น้อง จัดไปครับผม ตอนสวยๆครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง สวยอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย คุณนายสายตลอด นอนเพลินครับ พอดี สายครับพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งหลังแรกกันครับ เอาเลยพี่น้อง บ่เสียเวลา ปึ๊บ หลังแรกบ่ถืกครับผม นี่ ซื่อๆ อยู่พี่น้องเอ้ย อยู่ครับ ส่วนหม่องนี้ใส่ไว้สองหลังครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหลังที่สองกัน ครับ อ๋อฮะ นี่ครับพี่น้อง แม่นหยังนี่ โอ้ย เดี๋ยวๆ ขออนุญาต ขอขึ้น โอ้ เอามาจักหน่อยนี่ เออ นี่ครับพี่น้อง มีผลงานครับพี่น้อง หลังที่สองที่ผลงานครับ ขออนุญาตจัดฉากก็ได้พี่น้อง ใส่งานครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวผมงานบ่วงครับมื้อนี้พี่น้อง งานบ่วงนี่ตัวแล้วครับ ตัวแรกแหกหมาน ติดตามหลังต่อไปครับพี่น้อง มื้อนี้สวยแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ สวยครับพี่น้อง ติดตามหลังต่อไปด้วยครับพี่น้อง หมด ไปหมดหลายหลังครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ยาวครับ หลังที่สองมาแล้วครับผม ตัวที่สองครับผม ของตอนเช้านี้ครับผม สวยสายนี้นะครับผม <laughs> นี่ครับผม ไปแล้วลุง เก็บผักเนาะ มาสายวันนี้ โอ้ ตัวกำลังงามๆ เลยครับ เอาตัวที่สองพี่น้อง ติดตามหลังต่อไปครับ อีกหลังนึงครับ หลังนี้ก็มันถืกพี่น้อง หลังที่สาม เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ ถืกขาดไปแล้วนี่ครับพี่น้องเอ้ย โอ้ ระบายแล้วครับ ขาดพี่น้อง โอ้ นี่ครับ ผมใส่ไปนี่ไหม ขาดพี่น้อง โอ้ ตายแล้ว โอ้ นี่ โอ้ นี่สิ หลังนี้ขาดไปเสยพี่น้องเอ้ย เสียดายแท้ เอาพี่น้อง ต่อไปครับ เดี๋ยว มันมากินข้าวพี่น้อง ขาดเสยพี่น้องเอ้ย ต้องใส่ทั้งโคกขอทาก่อน มันแล่น โอ้ บ่ได้ใส่ไปหยังเนาะ พี่น้อง เดี๋ยวมัน โอ้ ยังเห็นหน้าบ่ค่อยแล่นครับพี่น้อง เนาะ โอ้ หลังนี้มีผลงานพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้โห ดิ้นขนาดครับพี่น้อง เห็นไหมครับพี่น้อง <laughs> ติดนะครับนี่ ดิ้นขนาดเลย เออ นี่ครับผม <laughs> ตัวที่สามมาแล้วครับพี่น้อง ซะนี่ ไปพี่น้อง ขออนุญาตจัดฉากนะครับ มาแล้วครับพี่น้อง เช้านี่ ตัวงามนะครับพี่น้อง กดกับทุ่งไฮ่ทุ่งนาก็ครับพี่น้อง หาอยู่หากินแบบวิถีอีสานคนบ้านๆ นะครับผม นี่นะ ไปครับพี่น้อง ติดตามหลังต่อไปครับผม หลังนี้ก็หลุดพี่น้อง หลุดหรือขาด มาซะเป็นว่าน่าหลุดเลย หลุดพี่น้องมึง โอ้ มันผ่านไปซื่อ เดี๋ยว เอาใส่เนาะบัดนี้ ไปเถอะ ติดตามหลังต่อไปครับ เดี๋ยววางไว้ก่อน มีบ่เนี่ย มีตัวถืกบ่พี่น้อง เบิ่งมา โอ้ มาข้างในพี่ได้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขออนุญาต โอ้ย มันผ่านไปซื่อพี่น้อง นี่ โอ้ย แล่นผ่านซื่อบ่เข้า โอ้ย คือผ่านวะ มึงพี่น้อง โอ้ย มันกัดกินข้าวเพิ่น โอ้โห มันกินใหม่ๆ เลย บ่ได้ใส่ไปนี่เนาะ สงสัยเมื่อคืน หุ่นห้อยมันกินพี่น้อง บ่ถืกพี่น้อง มาติดตามต่อไปครับพี่น้อง บ่ถืกพี่น้อง เดี๋ยว สองหลังนี่นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยววางกลับมานี่ก่อน โอ้ย วางแหวบ่วงนี่ก่อน เดี๋ยว จุดใส่ละ โอ้ย บ่ถืกพี่น้อง ซื่อๆ อยู่นี่พี่น้องนี่ ทางมันแล่นอยู่คือบ่แล่นเนาะ นี่ หลังที่สองใส่เนาะ โอ้ นี่เห็นแล้วครับ เอ้า มีตัวพี่น้อง โอ้ย โดดดงๆ เลยครับนี่ นี่ครับ โดดดงๆ เลยพี่น้องเอ้ย เห็นไหมครับ นี่ ขออนุญาตเก็บหนูก่อนครับพี่น้อง ตัดฉากกันนะครับ อะไรครับ ตัวที่สี่พี่น้อง นี่ครับ ตัวที่สี่เฮานะ นี่ครับ ตัวที่สี่พี่น้อง ลุ้นต่อไปยากครับพี่น้อง มื้อเช้านี่ ตัวที่สี่เฮา เดี๋ยวติดตามหลังต่อไปได้ครับพี่น้อง <laughs> มาสวยเลยพี่น้อง เดี๋ยวย่านบ่ทันรถเกี่ยวเพิ่นพี่น้อง เห็นว่ารถสิมาเกี่ยวข้าว ว่าสิไปตีหนูนาเกี่ยวนำครับผม ติดตามหลังต่อไปครับ ไปทางนี้นะครับ คุยพูดจนฮอดทิวต้นไม้นะครับผม ทิวป่าครับ มันมีตัวบ่ครับพี่น้อง หาทางย่างที่ยากเลย นั่นเพิ่นน่ะ นี่ครับผม บ่ถืกครับพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวฮอยกินอยู่ นี่ มันฮอยมันกัด กัดกินสดๆ เลยพี่น้อง พุ่น ไปทางไหน เดี๋ยว โอ้ย ใส่ วางเลิกโพดวะ บ่วง เนาะ เอาบ่วงผมไปใส่อีกพี่น้อง บ่วงหลุดหมด เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งนะพี่น้อง ขออนุญาตเบิ่งบ่วงกันพี่น้อง หลังที่ถืก ถ้าหลังถืกนะครับพี่น้อง นั่นต่อไป ขออนุญาตแบตครับผม นะครับผม ขออนุญาตแบตเป็นเบิดก่อนนะพี่น้อง ติดตามมาต่อไปครับ ติดตามไปเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ ช็อตใดถืกก็สิถ่ายเบิ่งให้พี่น้องเด้อ นั่นแหละพี่น้อง นี่ครับ เออเหอะ นี่ครับ นี่ครับ เอาจนเหง้าเลยพี่น้องเอ้ย เออเหอะครับผม <coughs> ขออนุญาตเด้อพี่น้อง หนูมันตายครับ นี่ครับผม หนูมากัดหางอีก หางด้วนอีกพี่น้องเอ้ย โอ้ ไปหน่อย สุดยอดครับผม ขออนุญาตจัดการก็ได้ครับ โอ้ ใส่ไปพี่น้อง มันส้น มันผ่านไปซื่อพี่น้อง ส้น ส้นเดิดขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย บ้า เก่งแท้วะ หมดแล้วพี่น้อง 10 กว่าหลังเลยครับผม บ่ถืกเลย เดี๋ยวนำไปเลยครับ ถืกบ่ครับตั้งนี้ โอ้ ฟ้าหลายหลัง ติดตามไปครับพี่น้อง หมดละ ยาวๆ ไปหมดครับผม ท่งไฮ่ท่งนาให้เขาครับ ลมแฮงพี่น้อง ขออนุญาตแป๊บนึงครับ ติดตามไปได้ครับเด้อ มันจะหนีบ่ครับนี่ นี่ครับ ออกมาจากนี่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้อง มีตัวครับผมพี่น้อง ยังว่าได้บางๆ ไว้นี่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง ตัวงามๆ เลยครับพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ติดตามหลังหน้าติดครับพี่น้อง ติดสุกคู่เลยครับมื้อนี้ โอ้ บ่สมกับที่หวังไว้อยู่ครับมื้อนี้ครับ โอ้ย ฟ้ามาหลายหลังครับ เก็บมาสามสี่หลังครับ ฟ้ามานี่ ติดแล้วครับตัวนี้ นี่นะพี่น้อง ขออนุญาตเก็บหนูก่อนครับนี่ เดี๋ยวมันดิ้นจนเมื่อยนะครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บหนูก่อนครับ นี่ครับ มาแล้วครับพี่น้อง นี่ ตัวงามพี่น้องเอ้ย ติดตามไปครับผม ข้างหน้ามีตัวครับ นี่ครับผมพี่น้อง ติดกันเลยครับ ใส่คู่กันไว้นี่ นี่ครับ โอ้โห มีตัว นี่ครับผม มีตัว มีตัว ข้างหน้ามีอีกวะ พูดแล้ว จะเอาข้างหน้านี่พี่น้อง คักหลาย นี่ครับ โหน นี่ นี่ครับ คักหลายพี่น้อง ก็จะเก็บหนูครับพี่น้อง นี่ครับนี่ ถืกคู่กันเลยครับหลังนี้ หมังสองหลังเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงได้อพี่น้องเด้อ ขาดครับพี่น้อง นี่ใส่ไว้นี่ ขาดคอหลอครับพี่น้อง เอาไปกินเสร็จ โอ้โห พี่น้องไป อีกหลายหลังนี่ครับ ขาดเสยพี่น้องเอ้ย ตาย ตาย ตายแบบ เอ้ย ลวดบ่น่าขาดครับผม เบอร์ 13 หมดเด้อพี่น้อง เป็นนำของเอาคีมหนีบบ่พี่น้อง หนีบแล้วก็หมุนไหมครับ สงสัยที่ว่าเขาว่า ทุกคนนึกว่า วินิจฉัยว่ามันเป็นนำไอ้เขี้ยวคีมนะครับ ที่ว่ามันหนีบไว้นะครับ มันเป็นฮอยนะครับ เพราะหนูดิ้น ถืกหนูดิ้นมันก็เลยขาดครับพี่น้อง เนาะ โอ้ นี่มันพานซื่อครับ โอ้ย พานยกขึ้นเลยครับ นี่ก็บ่ถืกพี่น้อง โอ้ย มันเข้าไปกินเนี่ย เข้าข้างในพุ่นครับ ค่อยกัดเข้าพุ่นเต็มเลย ต่อไปครับผม มันคือที่ว่าสิกัดเนาะ นี่ครับ โอ้ น่าถืกขนาดนี้พี่น้อง นี่ครับ ผมก็ มันจะถืกขนาดบ่ถืกเนาะ แม่นบ่ คือว่าใส่ไว้ดีอยู่ แล้วติดตามไปครับเรื่อยๆครับผม มันหมังได้เลยครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ใหญ่พี่น้อง นี่ครับ โอ้โห สองตัวเลยพี่น้อง สุดยอดครับผม สองหลังคู่เลยครับ นี่ฮะ เสียบนี่ เสียบนี่ ติดคู่เลยพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ติดคู่เลยครับ ตัวผู้กับตัวเมียดิ้นนะครับ ตายคอหลอเลยครับพี่น้อง ตัวนี้ ตัวนี้ครับนี่ นี่ครับ ตัวที่สองครับ คู่กันเลยครับ ผมใส่คู่กันเลย โอ้ เห็นฮอยมันกัดครับ แน่นอนเลยครับพี่น้อง มันแล่นทับฮอยกันครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ มันแล่นทับฮอยกันนะพี่น้อง อือฮือ ครับผมนี่ นี่ครับ สองตัวคู่พี่น้องครับพี่น้อง ตามไปเลยครับผม ติดตามไม่ยากครับผมพี่น้อง นี่ครับผม นี่ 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 ตัวละงามๆเลยครับพี่น้อง ตัวนี้ตัวแม่นี่ตัวผู้ครับเพิ่น เพิ่นสิแล่นมานำกันนะครับพี่น้อง ติดเลยครับ ติดคู่ครับพี่น้อง งานนี่ ขออนุญาตเก็บหนูนะครับพี่น้อง หลังนี้พรานพี่น้อง พรานยกขึ้นเลยครับพี่น้อง ดันยกขึ้นเลยครับ โอ้ย อือหือ ดันยกขึ้นเลยพี่น้อง ไป เก่งแท้ ฮอยมันกินพี่น้อง โอ้ย มันซ่อนหลาย ใส่เนาะ ฮอยมันกินไหมครับพี่น้อง มันกัด โอ้ย บ่ได้วาง นี่ครับ ฮอยมันกิน พี่น้อง ตามไปครับผม สวยละ <coughs> ใส่เนาะ ถืกอีกบ่เนาะทั้งคน ว่าใส่ไปแถวนี้อยู่พี่น้อง คือว่าได้ใส่ไปทั้งหมดนี่ บ่มีบ่ บ่มีพี่น้อง บ่มีครับ โอ้ โอ้ย บ่ถืกพี่น้องหลังนี่ ซื่อๆอยู่ ข้างหน้าก็บ่ถืกพี่น้อง ฟ้าว ฟ้าว โอ้ ทางแล่น เป็นตาถืก นี่ มีผลงานแล้วพี่น้อง นี่ครับ เห็นธงสมๆนะครับ ติดอีกแล้วครับผมนี่ นี่มันเหมาะขนาดบ่ถืกจังได้นี่เนาะ นี่ครับพี่น้อง นี่คิ้วปลาครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง แล้วขออนุญาตเก็บต้นครับ หนูมันตายเนี่ย โอ้ พี่น้อง หลังนี้ก็ถืกครับ แต่ว่าขาดไปแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ครับ ขาดไปแล้วพี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็ได้ โอ้ย ขาดเสยพี่น้องเอ้ย โอ้ มันติดลูกหลังนะครับ โอ้ย เอาลวดไปกินเสร็จพี่น้อง ขาดไปเลย โอ้ ทางมันดีขนาด ไปหลังสุดท้ายติดป่ะพี่น้อง โอ้โห พี่น้อง อยู่หลังสุดท้ายแล้วครับ โอ้โห หลังสุดท้ายบ่ติดพี่น้อง โอ้ ติดสองหลังคู่กันครับ คือหลังหนึ่งขาด เสียดายเด้เนาะ นี่ครับ เฮ็ดหมายไว้ครับ หักต้นง่ากฐินไว้ครับ มันเป็นทิวป่าพี่น้อง ของคนก็สิหลายอยู่ แต่บ่ได้ใส่ไปพี่น้อง เอาแค่นี้กันครับพี่น้อง มื้อนี้ ยังเหลืออีกสี่ห้าหลัง ฝั่งทางพุ้นบ่ได้เก็บครับผม ไปลุ้นกันต่อครับผม บ่วงตัวนี้มันหลุดไปครับพี่น้อง นำเห็นแล้วครับพี่น้อง ตัดมันถอนบ่วงไว้ครับพี่น้อง พี่ พี่ พี่ครับ พี่ครับ พอมันมา เจอแล้วพี่น้อง นี่ครับ โอ้ เก่งขนาดครับนี่ พี่ครับผม นี่ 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 พี่น้องเห็นปะ ฝา เก่งแท้ล่ะ งัว งัว พุ่นน่ะ เห็นปะ เห็นปะ เก่งขนาดพี่น้อง ขออนุญาตต้นนะครับ ใส่ไว้นี่ฮะพี่น้อง หลังหนึ่ง ใส่บ่ เดี๋ยวหามันก่อนพี่น้อง โอ้ย เพราะว่ามันกัดเข่าพี่น้อง เพราะมันกัดเข่าพี่น้อง โอ้ คักขนาดนี้เลย ใส่น้อง โอ้ พุ่นเห็นแล้วพี่น้อง พุ่นครับ ยำๆ แมบๆ อยู่ มึงกัน มีตัวบ่พี่น้องเอ้ย มิดซิมซิมแท้ โอ้ย มีตัวอยู่พี่น้องครับผมนี่ โอ้ย มีแต้มอีกแล้วครับพี่น้องนี่ โอ้ย แข็งแกแดงติดตรงหัวค่ำนะครับ นี่ครับผม โอ้ ตัวงามตัวผู้ครับพี่น้อง เดี๋ยวขอจะสู้แดดเลยพี่น้อง บ่ต้อง ลมก็ลมพี่น้องเอ้ย บัดนี้ขอโทษขออภัยหลายนะครับ ลม นี่ครับผม ว้า ยังหมานอยู่ครับ ยังหมานอยู่ครับ มื้อนี้หมานต่อเนื่อง ไปพี่น้อง ติดตามไปต่อครับผม นี่ นี่บ่ คือขอดหญ้าอยู่ครับ นี่ขอดหญ้าอยู่ครับ เดี๋ยว มองเห็นว่ามันกัดเข่าพี่น้องเอ้ย มันจะทุกข์ให้ เอ๊ะ ขอดหญ้าไว้นี่ อยู่ไสเนาะ ขอดหญ้าอยู่พี่น้อง นี่ ขอดหญ้าผมไว้นี่ โอ้ย นี่ครับ บ่ถืกครับ บ่ถืกพี่น้อง ซื่อๆ อยู่ ทางนี้มีบ่ บ่มีพี่น้อง ซื่อๆ อยู่พี่น้อง โอ้ย บ่แล่นเนาะ แต่ว่ากัดเข่าคัก ขอโทษพี่น้อง กัดเข่าเพิ่น โอ้ย ลมก็ลมบัดนี้พี่น้อง ขอโทษขออภัยครับผม ขออนุญาตตัดฉากครับ ขาดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ขาดบ่ มันบ่ยั่งแล้วนี่พี่น้อง นี่ ขาดบ่กองดองโอ้ยขาดไปเลยพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเก็บกลับกันครับพี่น้อง เก่าครับนู้ขาดหลายหลังครับมือ นี่ครับมันมาเลย โอ้ยจะตรวจแกแด ไปพี่น้องตีลังคนบ่ขาดไปแล้ว นะครับ โอ้เสียดายแท้ โอ้บ่ติดพี่น้องหลังนี้ผ่านไปซื้อ โอ้ ไปน้องหลังต่อไปครับ นู่นเคยฮอดรถละ มอไซค์แดงจอดอยู่ห่มครับผม เนาะ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะครับเด้อพี่น้อง นี่ก็ผลงานของเช้านี้ครับผม11ตัวครับผมพี่น้อง เมื่อวานตอนใส่ก็ได้ไปตัวหนึ่งนะครับเป็น12 13ตัว มี13ตัวครับอีก2ตัวนึงอยู่บ้านเนาะใส่ ตู้เย็นไว้ถ่าหมูมันนะครับนี่ได้หมูมันไปแล้วครับพี่น้อง ทั้งเบิด เช้านี้เขาได้2 4 6 8 10 11ตัวนะครับพี่น้องเช้านี้ ได้11ตัวครับ นี่นะครับ ผลงานเช้านี้ก็พอได้กินได้อยากครับพี่น้อง11ตัวจ้ะ ครับเช้านี้ก็คนล่าหนูก็ฝากช่องเนื้อเด้อครับผมพี่น้องช่องน้อยๆของคนล่าหนูครับผม ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของคนล่าหนูนะครับเนาะจะได้แจ้งเตือนก่อนนะครับเนาะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์คนล่าหนูนำเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ลมครับต้องขอโทษขออภัยหลายคันมีเสียงลมรบกวนนะครับเด้อ นะครับผม แล้วก็ฝากเป็นกำลังแรงใจคนล่าหนูนำเด้อครับพี่น้องเด้อครับผม <laughs> เช้านี้ก็มีความหมานมากนี่ครับ11ตัวพี่น้องนะครับผม พอได้กินได้อยากเฮ็ดใส่ แรงใส่ง่ายนะครับเนาะ ตื่นสวยหน่อยนึงครับพี่น้องมื้อนี้ต้องขอโทษขออภัยหลาย <laughs> บ่น้อยนึงนะ 7:30พี่น้อง <laughs> โอเคครับพี่น้อง เช้านี้คนล่าหนูก็สิลาพี่ลาน้องเลยนะครับเด้อมีธุรกิจเพราะว่าเพิ่นสิเกี่ยวข้าวว่าสิไปตีหนูนั่นเพิ่น ตีหนูนาข้าวนะเป็นวิถีชีวิตหาอยู่หากินของชาวบ้านแบบนึงนะครับเนาะ ตีหนูได้เอาไปขายนะพี่น้อง <laughs> แต่มันสิมีหนูบ่ครับมื้อวานนี่บ่ได้นะครับผมก็เลยบ่ลงให้พี่น้องเบิ่ง นะครับผม ก็เลยบ่ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลยครับพี่น้องมันบ่ได้หนูนะครับเนาะอยากอาย <laughs> เอาละครับผมเช้านี้คนล่าหนูก็ลาพี่ลาน้องนะครับผม สวัสดีนะครับผมอยู่ดีมีแฮงนะครับผมใกล้สิปีใหม่แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยครับผมช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับผมเป็นห่วงนะครับเด้อ เอาละครับผมลากันเลยนะครับพี่น้องสวัสดีครับ